อ่ะโอเค อันนี้ลิงก์นี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเปิดมาเป็นหน้าตานี้ปุ๊บ กดตรงด้านเนี่ยฮะ ปุ่มที่เขียนว่า add to favorite indicator นะครับ อย่างสมมติว่าตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มี indicator อะไรเลยนะครับ อย่างเงี้ยโอเบก็กดตรง add favorite ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาหน้านี้ กดตรง indicator ครับ ตรง favorite ตรงนี้ มันจะโชว์ขึ้นมาก็กดไปครั้งหนึ่งพอกดไปครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บ หน้าตามจะเป็นประมาณนี้ ไอ้ตรงข้างบนอ่ะที่มันยาวๆเนี่ย เราลองคลิกขวานะครับ แล้วก็เอาตรงคำว่า indicator value เนี่ยออก พอออกปุ๊บมันก็จะสั้นลงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะคราวนี้ ลองดูตรง indicator นิดนึงนะครับ ผมทำไว้ให้ก็คือว่า ลองกดตรงเฟืองนี่นะ จะขึ้นมาเป็นหน้าตานี้นะครับ ก็คือเราจะมี time frame ใหญ่เอาไว้คุมไหม อย่างสมมุติว่าเรายังไม่ใช้ฟังก์ชันนี้ เราติ๊กมันออกไปก่อนได้ พอเราติ๊กเป็นออกไปก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะใช้เฉพาะฟังก์ชันของ BBMA อย่างเดียว คราวนี้เราก็เลือกได้ว่าจะเอาสัญญาณ re-entry ไหม จะเอาสัญญาณ extreme ไหม จะเอาสัญญาณ direction ไหมนะครับ ถ้าเป็นช่วงปลายช่วงเปลี่ยนโมเมนตัมใหม่ๆ ก็คือคู่ เอ็ม เอ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือเป็นคู่บนเนี่ยนะครับ มันเกิดการตัดกันก็จะเกิด ซี เอส ดี เอ นะครับ ก็คือ direction เริ่มต้น ส่วนโมเมนตัมเนี่ยก็คือถ้าเกิดราคาทะลุ บี บี ขอบบนขอบล่างแล้วปิดเนื้อเทียนออกไปได้ ก็จะเป็นโมเมนตัม แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสัญญาณ climax นะครับ อันนี้ไอ้ตรงสไตล์เนี่ยครับกดเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวบนเนี่ยครับจะเป็นของ High Time Frame หมดเลย ส่วนตั้งแต่ High Time Frame ลงมาเนี่ยจะเป็นของ BBMA ส่วน shape พวกนี้ครับ จะตรงตามนี้เลยก็คือเป็นสัญญาณ Re-entry เป็นสัญญาณ Extreme นะครับ ถ้าสัญญาณ Re-entry ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าสัญญาณ Extreme ก็จะเป็น X นะครับ ถ้าเป็น Direction ก็จะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมาเป็นสามเหลี่ยม <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไร <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร ก็ลองเปิดเลือกเอาเฉพาะที่ต้องการดูนะครับ ส่วนของ time frame ใหญ่เนี่ย เลือก option ไว้ให้อีกก็คือทำเป็น Simple เอ็ม เอ ก็ได้ทำเป็น อี เอ็ม เอ ก็ได้ทำเป็น วี ดับเบิลยู เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ เลือกได้หมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมาตรฐานธรรมดาก็ เอส เอ็ม เอ ธรรมดา เผื่อบางคนอยากจะปรับระบบอะไรอย่างเงี้ย เผื่อบางคู่มันเหวี่ยง แล้วถ้าเกิดเราปรับไปเป็นตัว indicator ตัวอื่น หรือว่าปรับ method เป็นตัวอื่นเนี่ย แล้วมันเข้ากว่าก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือแค่นี้นะครับ ฟังก์ชันข้างบนจะเป็นฟังก์ชันของ High Time Frame ฟังก์ชันข้างล่างก็จะเป็นฟังก์ชันของ BBMA สไตล์ก็เหมือนกัน ตรง High Time Frame ก็จะมี สี่ บรรทัดบนที่เหลือก็ของ BBMA หมดนะครับ คราวนี้ในตอนนี้เราไม่ได้เปิดฟังก์ชันของไอตัว เราไม่ได้เปิดฟังก์ชันของ Bollinger Band High Time Frame นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไป Time Frame ไหน มันก็จะเป็นระบบ BBMA ที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนไอ้พวกที่เป็นสีเข้มๆอะไรพวกนี้ให้เป็นสีค่อนข้างอ่อนหน่อย ดูแล้วมันจะได้สบายตาหน่อย อันนี้อันนี้ก็จะเห็นในลักษณะที่เป็น อ่า time frame ที่เราเลือก คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดใน time frame ไหนก็ตาม แล้วเอา time frame ที่ใหญ่กว่าเป็นตัวคุมนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เฟืองเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนมีใครจะพยายามทำอะไรสักอย่าง ขอปิดไมค์ก่อนนะ อ่ะ กดไปที่รูปเฟืองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปติ๊กตรง บี บี High Time Frame ขึ้นมา พอติ๊กตรง บี บี High Time Frame ขึ้นมาปุ๊บสังเกตนะครับ มันจะมี บี บี ครอบเข้ามานะครับ พอเรากดโอเค ปึ้ง อันนี้มองแทบไม่ อ่า แทบไม่ ไม่ ไม่แตกต่าง คือการที่มันไม่แตกต่างก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อก time frame เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ บี บี ของ time frame เดียวกัน สอง อันนะครับ มันก็จะเป็นเส้นขนานกันไป วันนี้ถ้าเกิดเราจะเอา time frame ที่ใหญ่กว่ามาครอบเนี่ย ให้เราล็อกไปเลยว่าเราจะล็อกด้วย time frame เท่าไหร่ อย่างเช่น เราจะเทรดที่ เอ็ม ห้า เราจะเทรดที่ เอ็ม หนึ่ง อย่างเงี้ย แต่เราจะเอาสวิงไหนมาเป็นตัวคุม เอ็ม หนึ่ง สมมุตินะ สมมุติ ถ้าเกิดว่าเราเทรดธรรมดาเนี่ย อ่ะ อย่างว่าเราเทรด หนึ่ง ชั่วโมง แต่เราต้องการ time frame day มาคุมอย่างเงี้ยครับ เราก็กดเฟืองนะครับ เราก็ล็อกไปที่ day กดโอเคปุ๊บ มันจะมีเส้นออกมาหน้าตาประมาณนี้ อธิบายก่อนนะครับ ข้างบนคือ Bollinger Band ขอบบน ตรงกลางก็คือ Bollinger Band เส้นกลาง ข้างล่างเป็น Bollinger Band ข้างล่างนะครับ Top บี บี Mid บี บี Low บี บี ของ Day แล้วก็เส้นแดงเนี่ยจะเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Day เราจะใช้แบบนี้ครับประคอง คือปกติเวลาเราเราคุยเรื่อง Multi Time Frame เนี่ย เมื่อก่อนมันทำอย่างนี้ไม่ได้ มันอาจจะอธิบาย คนอธิบายเข้าใจ แต่คนฟังอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ผมว่าจบ คือเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่า โอเค time frame นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame ที่ต่ำกว่า day time frame ไหนก็ตาม จะมี time frame day เป็นตัวครอบเสมอ เห็นไหมฮะ จะมี day ครอบเอาไว้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะ multi time frame อะไร มันก็จะไม่หลุด เทรนของ day สมมติว่า เอ็ม สิบห้า เงี้ยครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น เอ็ม สิบห้า เนี่ย ถ้าเราดู อ่ะ สวิงของ เอ็ม สิบห้า เงี้ยครับ เอ็ม สิบห้า เกิดการ sideway เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ ถ้าเราดู เอ็ม สามสิบ มันก็จะเป็นสวิงที่เล็กลง มาดู time frame ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เนี่ย มันก็จะดูง่ายขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่งง ขยับขึ้น time frame ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ลงไป time frame เล็ก เนี่ย มันก็จะดูง่ายขึ้น เห็น Bollinger Band อะไร คราวนี้ถ้าจะปรับแต่ง ผมลองทำให้ดูแบบนึง คือเจ้า Bollinger Band นะครับ เอา top กับเอา low บี บี ของ Bollinger Band ออก เนี่ย มันจะดูง่ายขึ้น คือเราจะเทรดไปตามคู่ เอ็ม เอ คู่บนคู่ล่าง อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็น Bitcoin มันอาจจะดูยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอื่นก่อนก็ได้ เอา คู่ G ก็ได้ครับ อ่ะ อย่างนี้ก็ง่ายขึ้น ไม่ว่าเราจะเทรด time frame อะไรก็ตามแต่เราก็จะมี ten day เป็นตัวประคอง ten day เปลี่ยนแล้วเกิด direction เกิดขึ้นแล้ว ตอนที่ราคานะครับ ขึ้นไปสูงกว่า direction อ่ะ สูงกว่ากลาง บี บี ของ day ได้ย่อลงมานะครับ ก็จะเป็นจุด re-entry ของ day จุด re-entry ของ day นะครับ ก็จะขึ้นไปจนกว่าราคาจะลงมาตัดกลาง บี บี อีกรอบหนึ่งเป็นสัญญาณว่ามีโอกาสจะเปลี่ยน หรือเราอาจจะต้องเก็บไม้ buy หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูใน time frame ที่ใหญ่กว่า เช่น อันนี้เราเปิด day มันจะทับกันทั้งสอง time frame นะครับ ถ้าเราเปิด week คราวนี้จะกลับด้านกันนะ บี บี เอ็ม เอ ของ week แต่จะมีไอตัวเฉพาะ Bollinger Band ของ day เนี่ยครอบอยู่ คราวนี้ถ้าในกรณีแบบนี้เราดูไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ให้เอาตัวที่เราล็อกไว้เนี่ยออกไปก่อน มันก็จะเหลือเฉพาะ บี บี เอ็ม เอ เนี่ยมันก็จะดูง่ายนะครับดังนั้นใน week เนี่ยก็คือราคาได้กลับมาหา engulfing นะครับ หนึ่งแท่งเทียนนะครับ ไม่ลืมนะ เนี่ยก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ได้มีเป็น pattern กลับตัวลงเหมือนแบบนี้ ก็ยังไม่ได้มองลงนะครับ ก็ follow ไป แล้วก็ ten day ten day เข้าสู่โซน re-entry ก็ re-entry ไปตามระบบ อย่าเพิ่งไปคิดก่อนมันนะครับ เขาให้ re-entry ก็ re-entry ไป ถ้า re-entry แล้ว เอส แอล นะครับ ค่อยว่ากัน ค่อยเปลี่ยน เอา ten day เป็นหลักนะ เทรดไปตาม ten day เทรนขาขึ้นก็รอนะครับ รอให้เกิด ซี เอส ดี นะครับ ช่วงเริ่มต้นหรือ ซี เอส ดี เอ นะครับ พอ ซี เอส ดี ช่วงเริ่มต้นเกิดขึ้น แต่เราสังเกตว่า ซี เอส ดี เกิดขึ้นเหนือ บี บี กลางอย่างเงี้ย ก็แปลว่ามันเป็นช่วง Zero Loss Zone นะครับ ช่วงนี้ก็คือกดๆไปเถอะ เดี๋ยวเหลือ ผมว่าไม่น่า ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ ในนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเขียนอย่างอื่นต่อละ นี้ไม่น่ามีประเด็น เจ้า volume นี่มันมายังไง ออกไปก่อน นี่นะครับ แล้วก็ถ้าปรับไปปรับมาแล้วไม่รู้จะเอายังไงนะครับ ก็ reset reset setting นะครับ มันก็จะกลับมาค่าเดิม ทุกอย่าง ปรับไปปรับมาแล้วงง <laughs> เนี่ย โอเค น่าจะใช้ไปแล้วนะครับ สรุปแล้วก็คือ มันคือ บี บี เอ็ม เอ ที่มี Bollinger Band ของ Time Frame ใหญ่เป็นตัวคุม Time Frame ใหญ่ก็คือเราก็ล็อกเอาว่าอันไหนใหญ่ของเรา ถ้าเราจะเทรด หนึ่ง นาที แล้วอยู่ในโครงสร้างของ เอ็ม สามสิบ เราก็ล็อกไว้ที่ เอ็ม สามสิบ เอออันนี้มันได้ไหมนะ ผมกำลัง ผมอยากรู้ว่าไอ้ฟังก์ชันฟรีเนี่ยมันมันจะใช้งานได้ไหมไอ้ลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเราเขียนอินดี้เข้าไปรวมๆกันเนี่ย สามสิบคุม อืม เทรด เอ็ม ห้า คุมที่ เอ็ม สามสิบ เนี่ยก็ได้ละ อันนี้ Zero Loss Zone นะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว นี่เปลี่ยนทิศแล้ว เนี่ยคือการเทรด เอ็ม ห้า เทรด เอ็ม ห้า ตามโครงสร้างของ เอ็ม สามสิบ ก็เอา Bollinger Band ของ เอ็ม สามสิบ คุม ถ้าจะเทรด เอ็ม ห้า แล้วใช้ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นโครงสร้างนะครับ เป็นคุม ก็กดมาแล้วก็เลือกเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ชั่วโมงแทน เออ อย่างนี้ผมว่าคนใช้งานฟรีน่าจะใช้งานได้ ลองใช้ดูนะครับ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงบอกด้วยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองมั่วๆดู <laughs> เอ้า คุณทอม คุณทอมไปอยู่ในสวนนี่ <laughs> อ่ะ โอเคครับ มีคำถามอะไรไหม ผมว่าดูง่าย ง่ายไปเลย อย่าลืมนะครับ หา time frame นะครับ ตัวที่คุมเนี่ย จะต้องเป็นตัวที่เคารพ บี บี กลาง เพื่อให้เราเข้าใจระบบครับ เพื่อให้เราเดาตามระบบได้ค่อนข้างง่าย ส่วน time frame เล็กจะเป็น time frame อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ลองดู มีคำถามไหมครับ ไม่มีเราก็แยกย้ายกันไปลองดูครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับขอบคุณครับ
ได้ยินนะครับ มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ
ขอบคุณครับพี่เจ๋ง
ลองใช้ดู ไปเดียวจบ โอเค งั้นแยกย้ายเลยนะ บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ